เอาฝาครอบไฟแช็กออก โดยง้างที่ด้านข้างแล้วดึงออกได้เลยนะครับ หมุนที่ปรับไฟไปด้านขวาสุด แล้วยกขึ้นกลับมาด้านซ้าย กดลงแล้วหมุนไปด้านขวา ทำแบบนี้ประมาณ ยี่สิบ ครั้ง เพื่อคลายวาล์วแก๊สออกนะครับ เมื่อได้แล้วใช้ไขควงปากแบน สอดเข้าเพื่องัดวาล์วแก๊สขึ้น จากนั้นใช้แก๊สกระป๋องสำหรับเติมไฟแช็ก ทำการเติมเข้าไปได้เลยนะครับ โดยคว่ำกระป๋อง แล้วกดลงเอียงไฟแช็กเล็กน้อย เพื่อให้แก๊สเต็มทั้งสองด้าน เต็มแล้วเอาไขควงออก หมุนปิดวาล์วแก๊ส โดยหมุนตัวปรับแก๊สมาด้านซ้าย แล้วยกที่ปรับขึ้น ดันไปด้านขวา กดลง แล้วหมุนกลับมาด้านซ้าย ทำแบบนี้ประมาณ ยี่สิบ ครั้งเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วใส่ฝาครอบไฟแช็ก บีบเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วก็สามารถนำไฟแช็กไปใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาไฟแช็กแก๊สหมด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ